ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะผมเรามาอยู่กันในซีรีส์ดองการ์ด SVIP นะ Full Team VTR กันนะครับผมก็ EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดู EP แรกนะก็สามารถกดที่ตัว i ด้านบนขวามือได้เลยนะครับก็นะเราซื้อกัน EP แรกเราซื้อกันไปตัวหนึ่งแล้วเป็นฮาเมสนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูทีมกันนะว่าซื้อตัวอะไรกันไปบ้างนะครับโอเคปะโอเคแล้วผมก็นี่เลยนะเป็นทีมของเรานะ Full Team VTR นะก็ตอนนี้ได้เป็นฮาเมสโรดริเกสมาแล้ว แล้วก็ซื้อแบ็ก2ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ค่าทีมอยู่ที่ประมาณ 2,600 ล้านนะก็ที่เหลือไอ้พวกนี้คือแบบเปิดบวกแผดมาใช้กันทั้งนั้นเลยนะแล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่า แบบแพ็กการ์ดลิเวอร์พูลแล้วก็ได้พวกฟาบินโยอะไรอย่างนี้มาขายนะฟันดงฟันไดก็หมดเวลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดที่เราจะเปิดกันเลยดีกว่านะครับที่ดองมานะโอเคไปโอเคก็นี่เลยนะเป็นการ์ดที่เราดองกันมานะประมาณ 7 วันนะครับผม7 วันตรงๆเลยนะก็คิดคำนวณมาแล้ว7 วันนะครับนะก็แบบการ์ดนี่คือรับทั้งกิจกรรม level up ด้วยกิจกรรมบิงโกกิจกรรมใหม่ที่แบบใช้2เหรียญเนี่ยแล้วกดทีนึงอะไรแบบนี้นะก็ทำทุกอย่างที่ได้ของฟรีทั้งนั้นเลยนะครับก็นะประมาณนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปรับการ์ดแล้วก็ไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับโอเคปะ โอเคนะครับผมก็ได้ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดมาตีบวกแล้วมาขายนะก็ได้เป็นประมาณนี้นะก็ ตอนนี้ในตัวมีอยู่ 1,600 ล้านนะ 1,600 ล้านนะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะประมาณ1,000 กว่าล้านนะครับ เกือบ 2,000 เลยนะได้ 1,500 1,600 เลยนะ แล้วก็นักเตะนี่ก็แบบริคาโดโรดริเกสนี่เปิดได้นะแพงสุดแล้วนะประมาณ 800-900 ล้านเลยนะริคาโดโรดริเกสนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปรับกันดีกว่านะก็ รับกันตอนนี้ได้ 1,800 ล้านนะครับ คืออันนี้อยากใช้ตั๋วมากเลยนะมันมีอยู่ ใช้ 20% ไปอันเพราะราคามันแพงเนาะ ไปได้ทั้งหมดเป็น 1,900 ล้านเฮ้ยเดี๋ยวเอาคาร์ลอสอีกตัวดีกว่าคาร์ลอสเอา 10% โอเค 1,900 ล้านนะครับก็รับกันเลยดีกว่า ไป เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมด 3,500 ล้านแล้วนะ EP 2 นะก็จริงๆอยากได้พวกริเบรี่กับคอสตานะแต่ว่ามันขาด 700M มันไม่พอนะครับอยากได้มากเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ นะคีเรนี่จริงๆก็ซื้อได้นะแต่ว่ายังดีกว่าเดี๋ยวเอาพวกตัวอื่นแบบตำแหน่งอื่นมาดีกว่าเดี๋ยวเอาเป็น โคลารอฟบวก6ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวปีนี้มันจะไม่มีคนขายนะไม่ค่อยมีขายนะก็ จัดโคลารอฟไปก่อนแล้วกันนะครับปี VTR บวก6ไปเลยนะครับบวก5มัน100 ล้านเองบวก6มัน 2,000 ต้องเอาบวก6นะ ไปอเล็กซานดราโคลารอฟ กลางรับไปเลยนะครับโอเค แล้วก็เหลือประมาณ 1,300 แล้วก็เดี๋ยว ตั้งดาวิดหลุยไว้แล้วกันนะได้จะได้อยู่แล้วก็ประตูเดี๋ยวซื้อเวนเฮนเดอร์ซี่บวก6ไปก่อนแล้วกัน นะครับ200 ล้านนะครับพลังแฝงดีด้วยเวนเฮนเดอร์ซี่ไปเลย ถูกๆด้วย200 ล้านเท่านั้นไปเวนเฮนเดอร์ซี่ นะเวนเฮนเดอร์ซี่บวก6ไปเลยแล้วก็ดาวิดหลุยตั้งไว้แล้วกัน 1,100 ล้าน <laughs> งบหมดแล้วนะครับ ไปโอเคนะครับก็ตอนนี้ซื้อไปแล้วเหลือประมาณ5ตัวนะเป็น5ตัวที่แพงเอาเรื่องนะเหลือ มี2ตัวที่ประมาณ 2,000M แล้วก็อีก3ตัวนี่ 4,000 3 4,000M เลยนะโอ้โหถือว่าเยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดาวิดหลุยมีคนขายให้ก็เดี๋ยวไปเจอกันน่าจะทีมเลยนะครับผมโอเคไป โอเคนะครับผมก็ได้รับนักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอดาวิดหลุยมีคนขายให้โคตรนานเลยนะกว่าจะได้นะครับแล้วก็ไป manager เรียบร้อยแล้วเวลเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ EP นี้นะครับ EP ที่2นะได้มาเป็นโคลารอฟ VTR บวก6นะครับนะราคาประมาณ 2,000 ล้านนะครับ แล้วก็ดาวิดหลุย VTR บวก5อีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายเป็นเวนเฮนเนซี่นะผู้รักษาประตูนะครับ บวก6เลยนะโอ้โห stat นี่คือเทพเลยนะ ใส่พลังแฝงไปนี่คือโอ้โหได้เลยสูง198 stat 107บวก6 stat 107รับบอล112นะพุ่งรับ110นะครับโอ้โหสุดยอดมาก โคลารอฟนี่ก็พลังการยิงไกลนี่123เลยยิงโค้งฟรีคิก123นะโคลารอฟนะดุดันอีก120นะโอ้โห stat ข้างในนี่คือแบบเทพเลยนะดาวิดหลุยก็ ดุดัน120นะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปใส่นี่แป๊บนึงนะใส่พลังแฝงให้ดาวิดหลุยสักหน่อยเขาจะได้เข้าปะทะแน่นๆนะครับ อันไหนวะอันนี้ แล้วก็สลับกับโคลารอฟนะครับเพราะดาวิดหลุยต้องใช้อันเข้าหนักโคลารอฟใช้เข้าปะทะก็พอ นะครับโอเค นะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ แท็กติกนักเตะกันก่อนนะครับ ใช้เป็นประมาณนี้เลยนะแท็กติกนักเตะนะ อันนี้ยังไม่ได้กดขึ้นเลยโอเคขึ้น3นะครับประมาณนี้เลย เหมือนเดิมแท็กติกทีมนะครับประมาณนี้เดี๋ยวปรับความเร็วเป็น80แล้วกัน นะ บทบาทนักเตะก็เหมือนจะยังไม่ได้ปรับนะครับกัปตันดาวิดหลุยไปเลยนะมี leadership ลูกโทษก็จะเป็น ใครตอนนี้เอาเป็นฮาเมสก่อนแล้วกันนะ <laughs> มันมีแต่ตัวพวกไอตัวนี้นะเตะมุมก็ ฮาเมสเปิดให้หมดฟรีคิกก็ฮาเมสเอ้ย ฟรีคิกเป็นคนละล้อเลยฟรีคิกดีกว่า นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่า Full Team VTR ตอนนี้ที่อัพมาเสริมมาได้ 2-3 ตัวแล้วจะโหดขนาดไหนครับไปดูกันเลยไป โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่า Full Team VTR นะครับตอนนี้ได้ EP ที่ 2 แล้วนะตอนนี้ได้ฮาเมสมานะครับได้อะไรนะแบ็กสองข้างดาวิดหลุยแล้วก็โคลาลอฟนะครับดูว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยไปแล้วเสื้อทีมนี่คือเป็นเสื้อของ EA Sports FIFA 4เลยนะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าโลโก้ VTR กับอันนี้แม่งตรงกันเลยนะสีเขียวดำๆมาเนี่ยโยนมาลูกนี้โอ้โหโดนชกไปก่อนมา ดาวิดหลุยไอ้ดิมาเรียนี่ก็ใช้เป็นปีธรรมดาบวก8เปิดได้นะครับ ก็พอเล่นได้อยู่เล่นปีกได้วายดาวดุม โคลาล้อก่อนเฮ้ยได้อยู่โคลาล้อ โคลาล้อล็อกเอ้ย โอ้โคลาล้อแม่งแข็ง ล็อกอีกทีนึง ปั่นเลยเรียบร้อยโอ้โหคิดว่าเข้าโคลาล้อเป็นตัวที่ปั่นโกงมาก โคลาล้อมาให้ดิมาเรีย ดิมาเรียมาให้ฟีมิโน่ พึงมาก่อน โคลาลอฟ ช่องนี้เลยฮาเมส โอ้โหแม่งเลี้ยงไปหาเขาอีก มานาดุม นู่นเลยดิมาเรีย โอ้โหพักอก พักอกแบบอยากเสียบอล ดิมาเรียดึงไปสอง ดิมาเรีย โยนโค้งมาฮาเมสมงฉันแหลบมันไม่มีใครไอ้นี่เลยนะกองหน้ายังไม่ได้ดีโก้คอสตา ถ้าได้ดีโก้คอสตานี่เปิดอย่างเดียวเลยนะ มาเน่ชิงก่อน มาแล้วซาดิโอมาเน่มาให้วายนาวดุมฐานปะวะ วายนาวดุม วายนาวดุมได้อยู่ วายนาวดุมมาให้มาเน่ยัดมาลูกนี้โอ้โหไม่ถึง เฮ้ยวายนาวดุม โคลาลอฟนอกกรอบไปเลยเรียบร้อยครับผม 1-0 ยิงกันข้างในไม่ได้โคลาลอฟบอกของข้างนอกกรอบแม่งเลยโอ้โหแบบไปวะ VTR บวก6ได้ stat full ทง full team ด้วยถ้าแบบครบทุกตัวบอกเลยเทพนะครับโคลาลอฟ แค่นี้ก็เทพแล้วยิงกงยิงไกลก็ขึ้น120อ่ะโหนอกกรอบนี่หายเลยลูกปั่นอะไรอย่างนี้ ดูดีโหนอกหัวกะโหลกอีกอะเต็มข้อลูกนี้สวยงามเลย โคลาลอฟ ลุกก็เลยโหเซฟไม่ได้เลย 1-0 นะครับยิงกันในกรอบไม่ได้คนล้อฟขอนอกกรอบเลย โอเคจบครึ่งแรกไปนะครับมาอยู่กันที่ครึ่งหลังนะครับผมนะโคลาลอฟยิงไปเมื่อกี้เลยก่อนท้ายครึ่งแรกนะครับ มาครึ่งหลังกัน ฟีมิโน่ ออกมาให้ดิมาเรียแม่นๆ แล้วก็โยนโค้งๆโอ้โหโยนไม่ตรงหัววะโยนลึกไปหน่อย วานาดุมโอ้โหแล้วดากวานาดุม ดาวิดหลุยจิ้มเลยครับแม่น ไปแล้วครับฟีมิโน่เช็คลายลำหน้าลูกนี้โลเสาแรกติดอีก โอ้บักมันเซฟจังวะ ยังได้อยู่ ดิมาเรีย ฮาเมดมาให้ดิมาเรียสอดมาช่องนี้ครับผม ดิมาเรียโยก ดิมาเรียปัดเรียบร้อยครับผม2-0ดิมาเรียลุยเลยครับลูกนี้ บวก8นะ <laughs> ที่ธรรมดาแต่มันบวก8ไงมันก็เล่นได้อยู่ ลุยเลยครับผมสไลด์ไม่โดนหลบไปอีกหนึ่งนะเรียบร้อยแล้วก็ปั่นเข้าไปเลยครับผม นิ่มๆ 2-0 ไปแล้วครับ ดิมาเรียนี่ไม่เกี่ยวนะแต่ก็ยิงอ่ะ <laughs> อีกลูกหนึ่ง ฮาเมส ฟีมิโน่โอ้ยได้อยู่ วานาดุม ออกมาวานาดุม ล็อกข้างถนัดโยนดิมาเรียโอ้โหมันไม่สอดแบบมันสอดแล้วแต่บ่งไม่ถึงดิมาเรีย อะไรวะนั่นนิดเดียวจริงๆนะถ้าหัวถึงนี่คือได้มงเลยนะ เฮ้ย เอ้ยเวเทนซี่เหนียวครับ เล่นยาก กินยากครับเฮนเนซี่ อ้าวสไลด์อย่างงี้ก็ไปสิครับผมฟีมิโน่หลุดมาแล้ว ออกมางี้ก็ปั่นนิ่มๆไป 2-3-0 ไปเลยนะครับผมโรเบโตฟีมิโน่ สไลด์หลุดเป็นทุ่งเลยออกมางี้ก็ปั่นอ้อมตัวประตูไปนะครับเฮนเนซี่นี่เซฟนี่เหมือนกันนะ ปั่นไปเลยครับโอบักออกมาทำพลื้อ 3-0 พูนสวัสดิ์ไปแล้วครับผมเกมนี้ลูกปิดกล่องนะครับฟีมิโน่ยิงปิดกล่อง ไปละ มานี่ ฮาเมส โวลาลอฟนู่นนู่น นู่นโอ้โหไม่ใช่แม่งจะให้ตัวนู้นมาให้ตัวล่างเฉยไลเนอร์ ลองเปิดหน่อยดิมีโอ๊ยไม่ได้เปิดว่ะ โอเคครับผมจบเกมไปนะ3-0นะครับผมสำหรับ ฟูลทีม VTR ของเราที่มีแค่3ตัวนะ <laughs> นะครับผมโอเค ใครชอบใจคลิปการ์ดดองแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกัน EP ต่อไปนะ EP ที่3นะครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.